สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันใน EP 2 นะคะ EP 2 ก็คือในวิชาศิลปะพื้นฐาน 6 นะคะซอสลา33102 นะคะ ในคลิปที่ 1 นั้นครูเอก็ได้ปล่อยงานไปแล้วให้ส่งวันอาทิตย์นะคะ ปล่อยงานไปแล้วน้องรบกวนนะคะ ไปส่งงานครูเอด้วยนะลูกๆนะ ใน คลิปที่ 2 วันนี้ครูเออยากจะรบกวนเด็กๆนะคะ เช็คชื่อให้ครูเอนิดนึง รายงานตัวพูดคุยกันข้างล่างนะคะ หรือข้างๆก็ได้นะลูกๆ แล้วก็ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ตอบครูเอหน่อยว่าดูอยู่ค่ะดูอยู่ครับนะคะนะคิดถึงเนาะคิดถึงเด็กๆเราคิดว่าเราจะต้องได้เจอกันในเร็ววันนะคะ เด็กๆอ่ะทีนี้เรามาดูวันนี้เลย เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่อง ยุคก่อนสุโขทัยนะคะ ยุคก่อนสุโขทัย ในสมัยก่อนในก่อนยุคสุโขทัยนั้นจะเกิดยุคสมัยทวารวดีนะคะศรีวิชัยละโวหรือลพบุรี ล้านนาหรือเชียงแสน จริงๆมีหลายยุคนะคะในยุคสมัย ก่อนสุโขทัยนั้นเนี่ยแต่ครูเอ๋หยิบยกนะยุคที่โดดเด่นในด้าน งานศิลปะมาทั้งหมด 4 ยุคเท่านี้นะคะ มีหลายที่มีหลายยุคเลยลูกโยนกก็มีนะคะ มีหลายอย่างเลยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเพจที่ 1 กัน ทีนี้ที่ครูเอ๋บอกแล้วนะคะ ยุคก่อนสุโขทัยจะมีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมเยอะมากเลยนะคะ ในอาณาจักรหลายอาณาจักรเลยนะคะ ซึ่งเป็นมรดกเป็นรากฐานของมรดกทางวัฒนธรรมในยุคต่อมานะคะ ขออภัยพิมพ์ผิดนะลูกในยุคนะคะ ไม่ได้ในยุคต่อมา โดยมีอาณาจักรวันนี้ที่เราจะเรียนคือ 4 อาณาจักรก็คือทวารวดีศรีวิชัยละโวหรือลพบุรี ล้านนาหรือเชียงแสน ก็จะมีหลายอันมากเลยนะคะทีนี้ เราจะต้องมาจำกันนะ เราไปอันที่ 1 เลย สมัยทวารวดี สมัยทวารวดีนั้นนะคะ เด็กๆสันนิษฐานว่าศูนย์กลางของอาณาจักรหรือราชธานีนั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะลูก ซึ่งจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้รับอิทธิพลและเป็นอาณาจักรศูนย์กลางตอนนั้นเนี่ยได้รับอิทธิพลจากประเทศอินเดียนะคะ จากประเทศอินเดียนะลูกนะ ซึ่งศิลปะของอินเดียเนี่ย เขาเรียกว่ายุคนั้นก็จะเป็นแบบคุปตะนะคะ แบบศิลปะแบบคุปตะนะคะ ซึ่ง หลักฐานมีปรากฏอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีบางที่นะคะเป็นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานบางที่นะคะซึ่งนะคะส่วนมากอย่างที่บอกในยุคก่อนสุโขทัยนั้นเนี่ย ความศรัทธามากฉะนั้นรูปแบบงานก็เลยสื่อออกมาในลักษณะเป็นรูปเคารพอะไรแบบนั้นนะคะเด็กๆในที่ครูเอ๋ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือธรรมจักรกับกวางหมอบที่ทำจากศิลาศิลาแปลว่าหินใช่ไหมคะหินศิลานะคะลูกๆ ในเรื่องสถาปัตยกรรมนั้นเนี่ยส่วนมากนะคะเจดีย์ที่โดดเด่นในยุคสมัยทวารวดีนั้นเป็นเจดีย์ ที่มีลักษณะนะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกับระฆังคว่ำหรือโอคว่ำนะคะ ทำจากศิลาแลงหรือหินนะหรือ แล้วแต่เขาจะทำขึ้นมานะคะถือหรือปูนก่ออิฐ ถือปูนอะไรโบกปูนอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งสถาปัตยกรรมในช่วงสมัยทวารวดีนั้นเนี่ยมีที่โดดเด่นก็คือจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำอีกอันหนึ่งก็คือเจดีย์จุลปโทนส่วนมากจะอยู่ใน จังหวัดนครปฐมขุดเขาเรียกอะไรอ่ะพบได้ทั่วไปนะใครเหมือนไปเที่ยวขับรถผ่านนครปฐมบางที่ที่เข้าไปลึกๆหรือไกลๆบางทีก็ยังมีซากปรักหักพังอยู่นะลูก นะยังมีร่องรอยเมืองเก่าสมัยทวารวดีอยู่นั่นเองนะคะ และในส่วนนะคะพระพุทธรูปนะคะที่เป็น ศิลปะสมัยทวารวดีนะคะที่ขุดพบในประเทศไทยนะคะจะมีลักษณะแบบที่ครูเอให้ดูเลยลักษณะหน้าก็จะลักษณะกว้างนะคะ เศียรที่ศีรษะที่เศียรจะไม่มียอดอะไรขึ้นไปเป็นดอกบัวตูมอะไรไม่ใช่จะมีลักษณะเป็นขดก้นหอยเห็นไหมลูกๆคิ้วนะก็จะมีลักษณะโก่งและต่อกันนะคะตาดวงตาก็จะงุ้มลงนะคะมองที่พื้นไม่ได้มองข้างบนนะลูกปากก็มีลักษณะใหญ่นะคะนะอันนี้คือมีลักษณะ อันนี้ลักษณะเฉพาะของสมัยยุคทวารวดีที่ได้รับอิทธิพลมาจากคุปตะของอินเดียนะลูกโดยบางครั้งก็แกะสลักจากหินหรือการหล่อด้วยสำริดเด็กๆจำได้ไหมว่าสำริดหล่อจากสำริดสำริดคืออะไรผสมกันลูกจำไม่ได้บอกให้ก็คือทองแดงผสมกับดีบุกนั่นเองโอเคไหม สำริดก็คือการหล่อทองแดงผสมกับดีบุกโอเคนะคะ
ต้องเร็ว
อ้าวต่อไป ยุคสมัยที่2ในช่วงต่อของสมัยทวารวดีนั้นนะคะ ก็คือยุคสมัยศรีวิชัยซึ่งยุคสมัยศรีวิชัยนั้นเนี่ยมีความขุดค้นพบนะคะว่ามีศูนย์กลางอยู่บนเกาะสุมาตราและมีอาณาเขตครอบคลุมถึงแหลมมาลายูดินแดงบางส่วนทางภาคใต้ของประเทศไทยรวมไปถึงเลยไปถึงมาเลเซียอินโดนีเซียเลยนะลูกและได้รับอิทธิพลนะการนับถือพระพุทธศาสนา ทั้งนิกายเถรวาทและก็นิกายมหายานจากประเทศอินเดียทำให้รูปแบบงานของเรามีลักษณะเลียนแบบจากประเทศอินเดียอันนี้คือพระเป็นเจดีย์นะคะเป็นเจดีย์ที่โดดเด่นของเมืองไทยก็คือพระบรมธาตุชยานะคะในรูปเลยพระบรมธาตุชยา อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอชยาไข่เค็มชยาแบบนั้น ของดีประจำ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก็คือมีอันนี้ด้วยพระบรมธาตุชยานะคะก็เลียนแบบมาในศิลปะอินเดียรูปข้างๆเลยนะคะ ในส่วนของพระพุทธรูปนั้นที่โดดเด่นและสวยงามน้องดูน้องนักเรียนน้องเด็กๆดูนะคะว่ารูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดนะคะที่โดดเด่นสวยจริงๆนะรูปซ้ายที่มีลักษณะยืนเอียงเอียงยืนเอียงเอียงและไม่มีแขนนะไม่มีแขนทั้งสองข้าง นี่คือขุดค้นพบที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะขุดค้นพบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะก็คือไม่มีแขนเลยแต่มีความเชื่อว่านะคะมีความเชื่อว่า คือเขาคิดเขาได้ ขุดค้นพบแล้วเนี่ยแต่แขนหักแล้วก็ได้มาครึ่งตัวมีลักษณะยืนแบบที่ครูเอ๋ให้ดูข้างๆอันนี้คือขุดค้นพบจากอินเดียนะคะขุดค้นพบจากอินเดียอันที่เป็นขุดขึ้นตัวครึ่งตัวนั้นเนี่ยค้นพบที่บ้านเรานะคะที่สุราษฎร์ธานียืนจะมีลักษณะยืนอย่างนั้นเลยเห็นไหมคะลักษณะตัวก็จะเอียงนะคะสวยเนาะแล้วก็ ของอินเดียจะมีสี่มือใช่ไหมเห็นไหมคะมีสี่มือนะคะใช้ศัพท์ธรรมดาเนาะขออนุญาตนะคะ มีสี่มือแต่ของไทยจะมีแค่สองมือเชื่อว่ามือหนึ่งจะมือเป็นมือประทานพรนะคะเป็นมือประทานพรอีกมือหนึ่งจะถือดอกบัวนะคะของไทยมีสองมือแล้วก็ทรงก็จะสวยแบบนี้ผมก็จะไม่ได้ขึ้นไปสวยสูงๆแบบนั้นแต่ก็มีลักษณะคล้ายกันเพราะเราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียใช่ไหมคะเด็กๆต่อไป ยุคที่3สมัยละโวหรือลพบุรีสมัยละโวหรือลพบุรีนั้นเด็กๆนะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะละโวหรือลพบุรีก็ต้องมีศูนย์กลางอยู่แถบจังหวัดลพบุรีใช่ไหมลูกแต่อันนี้มีอาณาเขตครอบคลุมเป็นบริเวณกว้างพูดผิดค่ะเป็นบริเวณกว้างนะคะตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคตะวันออกไปจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของบ้านเรานั่นเอง และได้รับอิทธิพลมาจากขอมเรืองอำนาจนะคะก็คือตอนนั้นมีลักษณะแบบ นิยมมากนะคะนิยมสร้างเอ๊ะทำไมครูเอ๋ทำไมสมัยละโวหรือลพบุรีเนี่ยถึง มีอาณาเขตไปไกลจังเลยคะไปถึงภาคตะวันออกไปถึงอีสานบ้านเราเลยก็คือตรงไหนที่มีพระปรางแบบนี้ ไม่ใช่โอ้ขออภัยมีเขาเรียกว่าอะไรปราสาทหินมีปราสาทหินแบบนี้เนี่ยตรงนั้นก็คือเป็นศิลปะสมัยลพบุรีหรือละโวเช่น นะเช่น เปิดไปอีก อันนี้นะ มีอันนี้น่าจะเป็นพระปรางสามยอดเห็นไหมคะมีสามยอดจังหวัดลพบุรีเห็นไหมคะก็คือที่พบในเมืองไทยนั่นลพบุรีนะมีอีก นะคะแล้วอีก อันนึงที่สำคัญของเรานะคะนอกจากจะเป็นพระปรางต่างๆแล้วทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์หรือจะเป็นทับหลัง ที่เป็น รูปพระศิวะทรงฟ้อนรำนะคะซึ่งเป็นอันเนี้ยเป็นทับหลังอันนึงที่ ยังสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์และสวยงามนะเด็กๆลองดูลูกเป็นพระนารายณ์นะคะเป็นเทวรูปพระนารายณ์พระพรหมมีหลายท่านเลยมีเทพหลายองค์เลยนะคะแล้วก็ เป็นพระศิวะกำลัง เหมือนแบบ กางแขนเป็นรูปปีกกานะรูปเป็นรูปปีกกาแล้วก็มีมือซ้อนกันเห็นไหมคะสวยน่าเคร่งขรึมดุดันมากนะเมืองไทยสวยนะเด็กๆลองดูนะคะแล้วครูเอจะให้ดูคลิปวิดีโอต่อไปอันนี้ซึ่งเป็น ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นะคะซึ่ง เป็นทับหลังที่อยู่ที่เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้ก็เป็นศิลปะในยุคละโวเหมือนกันนะคะซึ่งนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ยเด็กๆลองดูนะเขาร้องเพลงเนี่ยเด็กๆแปลได้หมดเลยคือฟังแล้วเข้าใจเก็ตเลยจะตื่นเต้นนิดนึงนะคุณแอดคาราบาวแต่งเพลงได้ดีมากเลยนะคะซึ่งนารายณ์บรรทมศิลป์ของเราเนี่ย นะคะถูกขโมยไปถูกโจรกรรมไปตอนนั้นตั้งแต่ปี 2503 เด็กๆถูกขโมยไป ฝรั่งเอาไปไว้ที่ชิคาโกนะที่สหรัฐอเมริกาคนไทยไปก็ไปเจอเฮ้ยนี่มันของเรานี่หว่า ของเราปะวะหรืออะไรเงี้ยของเราแน่เลยอะไรเงี้ยก็เลย ทำเรื่องไปนู่นไปสถานทูตกลับมาสรุปเด็กๆรู้ไหม เมืองไทยได้พระนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับมาในปี 2531 นะคะ 2531 เอาไปตั้งแต่ 2503 เด็กๆลองคิดดูว่ากี่ปี 27 ปีถ้วน นารายณ์บรรทมสินธุ์ไปอยู่เมืองนอก คนไทยก็กว่าจะได้เอากลับมาเกือบ 30 ปีเนี่ยก็ 27 ปีอ่ะลองไปฟังคลิปวิดีโอนะคะเพลงทับหลังนารายณ์นะ ทีนี้เรามาดูช่วงยุคสมัยที่ 4 ก็คือยุคสมัยล้านนาหรือเชียงแสนนะคะ ยุคสมัยล้านนาหรือเชียงแสนนั้น มีศูนย์กลางอยู่แถบเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เพราะเนาะนพบุรีศรีนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับอิทธิพลนะคะทางงานศิลปะหรือทัศนศิลป์เนี่ยมาจากทวารวดีละโวพม่าแล้วก็สุโขทัยนะโดยผลงานส่วนใหญ่เป็น สร้างเป็นงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสร้างขึ้นเพื่อความโดยความเชื่อแล้วก็ คติต่างๆนะคะโดยพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะลูกนี่คือเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์นะคะ และรูปแบบของศิลปะล้านนาส่วนมากนะคะเป็นงานประติมากรรมงานประติมากรรมคืองานแบบไหนลูกการปั้นการหล่อการแกะสลักใช่ไหมคะส่วนมากเป็นศิลปะสกุลช่างเชียงแสนนะคะพระพุทธรูปก็จะมีร่างกายมีลักษณะที่อวบนิดนึงนะคะพระพักตร์กลมนะพระขนกโกงนะคิ้วพระนาสิกโค้งนะยิ้มเล็กน้อยนะคะโดย มีรัศมีเหนือเกศเหนือข้างบนนะคะเหนือเกศหรือคือเหนือศีรษะเหนือหัวขึ้นไปมาราเป็นดอกบัวตูมนะคะลูกๆโดยส่วนมากแล้วเนี่ยพระพุทธรูปศิลปะสมัยล้านนาเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างเป็นพระพุทธรูปขัดปางขัดสมาธิเพชร เป็นแบบนี้เลยขัดสมาธิเพชรก็คือมีฐานลักษณะฐานเป็นกลีบดอกบัวน้องดูนะคะเป็นกลีบดอกบัวและก็ เขียงฐานเขียงข้างล่างไม่มีบัวรองรับนะคะเป็นฐานตรงๆเห็นไหมคะข้างล่างใต้บัวจะเป็นฐานตรงๆเขาเรียกฐานเป็นเขียงหรือฐานเขียงนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะงานสถาปัตยกรรมในยุคสมัยล้านนาหรือเชียงแสนนะลูกส่วนมากจะเป็นงานสร้างเจดีย์นะ เช่นเจดีย์วัดป่าสักจังหวัดเชียงรายหรือเจดีย์ วัดจาม เทวีจังหวัดลำพูนนะคะโดยการสร้างงาน เจดีย์งานสถาปัตยกรรมในยุคล้านนานั้นเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เหมือนกันได้รับอิทธิพลมาจากพม่าละโวประมาณนี้นะคะละโวก็คือลพบุรีสมัยเมื่อกี้จำได้ไหมนะคะซึ่งนะมีอีกอันนึงเจดีย์ที่โดดเด่นก็คือเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยนะพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะคะซึ่งเป็นรูปองค์พระธาตุนะเป็นต้นแบบให้กับพุทธเจดีย์ซึ่งสร้างในแผ่นดินล้านนาหลายที่เลยนะลูกก็คือเป็นทรงแหลมๆนั่นแหละเนี่ยคล้ายๆกันนะคะเจดีย์ ของภาคเหนือก็จะมีลักษณะยอดหลายยอดนิดนึงนะคะแบบนี้แหลมขึ้นไปนะคะ ทีนี้ ใน วันนี้คลิปของเราก็มีข่าวดีจะบอกเด็กๆนะคะ EP 2 ของครูเอเนี่ยไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆเย้ดีใจไหมให้เด็กๆทบทวนคลิปวิดีโอนะคะไว้เผื่อเราจะต้องใช้ประเมินหรือใช้ทดสอบความรู้ที่เด็กๆได้ดูคลิปต่างๆนะคะแต่ไม่มีงานถ้าเด็กๆไม่เข้าใจก็สามารถดูย้อนหลังได้และครูเอจะบอกว่า นะคะให้เด็กๆส่งงานอันนี้หมายถึงว่างานชิ้นเก่านะงานชิ้นที่2ในคลิป EP 1นะคะงานชิ้นที่2ใน EP 1นั้นให้เด็กส่งให้ครูเอด้วยนะคะใน Google Classroom ส่งในลักษณะแบบนี้นะคะตอนนี้งานเรามี2ชิ้นใช่ไหมชิ้นที่1คือฉลุลวดลายยังไม่ต้องส่งทำให้เสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนส่งเมื่อตอนเจอกันใน งานชิ้นที่2ก็คืองานให้เขียนนะคะสมัยเขียนความรู้ที่เด็กๆได้เรียนไปในคลิปที่1 2ข้อใช่ไหมคะข้อละ5คะแนนนะถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้เราก็ มาเจอกันในคลิปถัดไปคลิปที่3คลิปที่3นะคะให้เด็กๆอย่าลืมให้เด็กๆติดตามคลิปของครูเอด้วยนะคะเพื่อความรู้เราจะใช้สอบนะน้องๆม.6 พี่ๆม.6 จะต้องนำไปสอบหรือว่าเอาไปประเมินเพื่อแข่งกับโรงเรียนอื่นนำไปใช้ในระดับเข้าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะฉะนั้นครูเอก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปเจ้าของเพลงหรือเจ้าของรูปที่ครูเอต้องนำมาใช้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด็กๆ